โอเคครับ
ได้ไป
ได้
เอาเลย
มี
เอา
ชาวบ้านมาจับอึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อึ่งออกนะครับ
พร้อมไป
พร้อมแล้วจับเลย
อือ
พูดอีก
นี่เขาเรียกอึ่งอะไรอึ่งยาง
ขอบคุณครับอีกตัวหนึง พร้อมไป
ครับตอนนี้จะไปไต้อึ่งกลางโคกนะครับ หัวหน้าศิลป์นะครับ หัวหน้าศิลป์เพิ่นที่ไปไต้อึ่งตอนนี้เพิ่นได้หลายแล้วครับ
อืม
อืมไทยบ้านเฮาไทยบ้านเฮาเอาหงายก่อนเอา
โอ้ย
อืม
มันสิแม่นบ่ล่ะ
แม่นเอาเอายกโอ้ยตอนนี้อึ่งกำลังออกอึ่งกำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ยพ่อใหญ่ศิลป์เราสิไปจับอึ่งเนี่ยเราผ่านหน้าบ้าน
ขอบคุณครับ
เราผ่านหน้าบ้านพอดีรถที่เหยียบเลยเนี่ยออกมาทั้งพี่อย่าไปยางใกล้ถนน วันน่ะอึ่งเรา
หมอ หมอเนี่ยคอยไปโคกคนละ
เพิ่นที่ไปโคกเพิ่นได้อึ่งแล้วเนี่ย
อืม
อ่าอึ่งเข้าหลายแต่เทะ
เบียดกัน
พ่อใหญ่ศิลป์พ่อใหญ่ศิลป์เราจะไปจับอึ่ง
จะลงเปลี่ยนหรอลูกสาวข้าดีเดือดร้อน ยังไม่อยากไปหาอยู่หากินอยู่หมอ
เออเอามาขายให้จักกิโลเนี่ยเด้อ
ต้มอึ่งไข่อะไรเนี่ยโอ้สุดยอด